เอาละค่ะเราก็ยังอยู่กับสถานการณ์เกี่ยวกับโควิด
ครับ
-19 นะคะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามาตรการเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
โอ้โหใช่แล้วครับ
ภาคประชาชนอย่างเรานะคะก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อเป็นการหยุดการแพร่ระบาดในครั้งนี้นะคะไปติดตามการปฏิบัติงานเชิงรุกสู้โควิดนะคะในพื้นที่ต่างๆค่ะเริ่มกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะก็ได้มีการฉีดพ่นค่ะน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะให้กับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ ที่ชายหาดบางแสนนะคะนายวิทยาคุณปลื้มค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองแสนสุขนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนะคะกลุ่มรักแสนสุขนะคะกลุ่มพลังบ้านใหญ่กลุ่มเรารักชลบุรีแล้วก็กลุ่มคนรักสอทอเหี่ยวนะคะจัดทำโครงการค่ะสัปดาห์แสนสุขสะอาดครั้งที่ 2/2564 ก็ได้มีการนะคะฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ทำความสะอาดบริเวณชายหาดบางแสนค่ะเพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการค่ะ
ทางด้านของนายสุธีทองแย้มครับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ออกมาขอชาวจันทร์ช่วยกันป้องกันลดการติดเชื้อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง4ประการครับตัดห่วงโซ่วงรอบ3พร้อมย้ำว่าจันทบุรีไม่มีมาตรการปิดเมืองเนื่องจากในขณะนี้นะครับผลไม้ของเกษตรกรนะครับ กำลังเก็บผลผลิตออกสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเป็นการสร้างรายได้แก่เกษตรกรแล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้าการส่งออกสู่ต่างประเทศหากมีมาตรการเข้มปิดเมืองตั้งด่านจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวจันทร์ยึดแนวทางการปฏิบัติป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดสวมแมสเมื่อออกจากเคหสถาน 100% หลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆเพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ครับ
ส่วนที่สถานีตำรวจคลองลึกนะคะอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะก็ได้มีการเร่งนะคะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาในพื้นที่ตลาดโรงเกลือสวมหน้ากากอนามัย 100% ค่ะหากฝ่าฝืนนะคะก็จะถูกปรับ 20,000 บาท โดยทางด้านพันตำรวจเอกชนะพัฒน์สิริเลิศค่ะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองลึกนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำรถยนต์ติดเครื่องขยายเสียงออกทำการประชาสัมพันธ์นะคะทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษากัมพูชาให้ประชาชนในพื้นที่ตลาดโรงเกลือเนี่ยรวมทั้งพื้นที่รับผิดชอบสวมใส่หน้ากากก่อนออกจากบ้านแล้วก็อยู่ภายในบ้านค่ะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะคะการแพร่ระบาดกระจายของเชื้อโควิด -19 รอบที่ 3 อย่างเข้มงวดด้วยแล้วก็งดการจัดงานรื่นเริงทุกประเภทภายใน 14 วันนะคะหากฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับเป็นเงิน 20,000 บาทค่ะ
ไปต่อกันที่ถนนสนามบินน้ำนะครับที่ตำบลท่าทรายจังหวัดนนทบุรีครับนายพิรุณวิมลอักษรในอำเภอเมืองนนทบุรีพร้อมด้วยฝ่ายปกครองนะครับก็นำเจ้าหน้าที่ตำรวจครับสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศรเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขออกตั้งด่านประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือตามประกาศของจังหวัดครับก็คือห้ามออกจากเคหสถานตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 4เพื่อที่จะหยุดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 พร้อมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับให้หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก็ขอความร่วมมือจากประชาชนแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ก็หลายจังหวัดค่ะมีมาตรการที่เข้มข้นอย่างที่บอกกันไว้นะคะเราประชาชนเองนะคะปฏิบัติตามนะคะรับรองว่าหยุดการแพร่ระบาดได้อย่างแน่นอน
ใช่ครับ ถูกต้องเลยนะครับผมและจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 ในระลอกใหม่นี้นะครับจังหวัดสระแก้วเองถือว่าเป็นจังหวัดแรกๆเลยนะครับที่พบการแพร่ระบาดและยังพบผู้ติดเชื้อรายวันอย่างต่อเนื่องขณะนี้เองนะครับจังหวัดสระแก้วก็มีการวางมาตรการอย่างเข้มงวดไม่ว่าจะเป็นมาตรการเชิงรุกหรือว่าเชิงรับนะครับเพื่อที่จะร่วมกันสกัดกั้นและก็ลดจำนวนผู้ป่วยให้ลดลงอย่างสุดความสามารถวันนี้ครับเราจะพูดคุยนะครับกับคุณเกียรติศักดิ์จันทราครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะถามประเด็นแรกเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะมาตรการที่สำคัญนะคะก็คือมาตรการในเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะตอนนี้ทางด้านของจังหวัดสระแก้วเนี่ยเราได้มีการดำเนินการในเรื่องของการฉีดวัคซีนมีการวางแผนยังไงบ้างคะท่าน
คือตัวนี้เบื้องต้นได้รับการจัดสรรเป็น2รอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
รอบแรกก็สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับในที่เสี่ยงมากๆเช่นในพื้นที่อะไรประเทศตลาดโรงเกลือ นะครับไม่ว่าจะผู้ที่ทำงานอยู่ในตลาดโรงเกลือหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสเสี่ยงกับผู้ที่อาจจะใช้ในพื้นที่ดังกล่าวรัฐบาลเองก็มีนโยบายที่อยากจะผลักดันให้
ครับ
พื้นที่ที่เสี่ยงนะครับได้รับการดูแลซึ่งรอบแรกเนี่ยเรา ได้รับการเนี่ยทั้งหมด 10,000 โดสนะครับก็คือเป็น2รอบรอบละ
ค่ะ
ทั้งหมดคือ 5,000 คน ที่ 2 รอบ
อืม
10,000 ครับ
อืมค่ะ
แล้วรอบที่2นี่ก็เพื่อใช้กับอุปกรณ์ทางการแพทย์อันนี้ 3,000 คนครับตอนนี้เบื้องต้นเรื่องของวัคซีนเราเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ก็คาดว่ามาเลเซียและประเทศใต้ก็อาจจะคงเป็นเหมือนกันไปอีก หลายจังหวัดทั่วประเทศได้รับการจัดสรรในรอบครับ
อืมค่ะ
ครับ
อืม
ท่านผู้ว่าครับตอนนี้หลายจังหวัดนะครับก็มีมาตรการออกมาอย่างเข้มงวดนะครับบางจังหวัดก็คือการสวมแมสนะครับถ้าหากไม่สวมแมสออกจากเคหสถานนี่ก็จะมีการปรับมีอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้ที่สระแก้วเองมีมาตรการอย่างไรบ้างครับท่าน
อืม
ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าต้องเรียนว่าของเราเนี่ยตัวเลขนี้เนี่ย14 คน
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้ติดเชื้อผู้ป่วยรายใหม่ครับรวมสะสมก็120 คน ภาพรวมๆก็รักษาหายไปแล้ว154คนยังคงเหลือรักษาอยู่165คนประมาณครึ่งหนึ่งว่าง่ายๆร้อยกว่าคนที่รักษาอยู่
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยเป็นการติดเชื้อมาจากเรียกว่าจากภายนอกจากคลัสเตอร์ของสถานบริการนะครับ
ครับ
แต่ในขณะนี้ก็พบว่าก็ เป็นเรื่องของการ เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างประมาทอาจจะไปร่วมกิจกรรมต่างๆที่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นตัวเลขก็ยังจะเป็นอย่างนี้แหละครับบวกลบ10นะครับวันนี้ก็14เมื่อวานนี้ก็8อย่างเงี้ยนะครับก็ยังไม่หมดดังนั้นการออกมาตรการนี้ก็คงจะเน้นเรื่องการ
ครับ
จัดกิจกรรมนะครับว่าเราห้ามเรียกว่าห้ามกิจกรรมรื่นเริงสังสรรค์ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
พวกงานบุญทั้งหลายบาทเนี่ยได้จัดบ้างจัดได้บ้างแต่ไม่มีการรื่นเริงครับจะไปงานบวชแล้วไปฉลองกันเนี่ยไม่ได้เลยครับ
ครับ
ค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าเองค่ะได้วางมาตรการในการที่จะมีการตรวจเชิงรุกเพื่อหาคนที่ติดเชื้อแล้วก็มีมาตรการในการรับเข้าไปรักษายังไงบ้างคะท่านคะที่จังหวัดสระแก้วนะคะ
ตอนนี้เรามีการจัดตรวจเชิงรุกนะครับไม่ว่าจะเป็น active case finding นะครับอย่างทั้งหลายครับคือต้องเรียนว่าในจังหวัดสระแก้วเองก็มี แรงงานชาวต่างชาตินะฮะโดยเฉพาะกัมพูชาครับ โดยเฉพาะ ช่วงเวลานี้ก็มีข่าว การแพร่ระบาดใน หลายพื้นที่ในประเทศกัมพูชานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางจังหวัดนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลเองให้ความสำคัญครับเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มงวดนะครับ ก็ยืนยันว่าถ้ามีปัญหาเราจะเข้าไปแก้ไขให้เร็วที่สุด นะครับ
ครับในส่วนของโรงพยาบาลสนามของสระแก้วตอนนี้เป็นยังไงครับท่านฮะภาพรวมมีการเปิดเพิ่มบ้างหรือเปล่าครับหรือว่าอย่างไรบ้างครับท่านอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง
ตอนนี้เรามีโรงพยาบาลรวมถึงโรงพยาบาลสนามรวมแล้ว385เตียง
ครับ ครับ
385เตียงซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าเรายังมีคนที่เหลือรักษาอยู่เนี่ย115ราย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมีเตียงเหลืออยู่ที่220
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ยัง double อยู่นี่เรายังไม่ห่วงครับแต่ว่าเราก็จะระหว่างการเตรียมการปรับโรงพยาบาลเพิ่มเติมผมเรียนตัวเลขนี้
ครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยว่าเมื่อรวมกับโรงพยาบาลจริงเนี่ยก็คือผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้ติดถูกไหมครับ เรียก
ครับ
อืม
ว่าตรวจแล้วป่วยครับถ้าป่วยน้อยไปโรงพยาบาลสนามถ้าป่วยมากไปรักษาโรงพยาบาล
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ตัวเลขอย่างนี้ทีนี้คนที่เสี่ยงสูงถ้าตรวจแล้วไม่พบว่าเชื้อบวกเราเข้า local quarantine แต่เราก็จัดไว้อีกชุดหนึ่งนะครับเพราะนั้นยืนยันว่าการดูแลทั้งผู้ป่วยนะครับที่มาจากการตรวจสอบสัมผัสเสี่ยงสูงหรือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงแต่ยังไม่พบในครั้งแรกเนี่ยเราก็เอาเข้า LQ นะครับเพื่อสังเกตการ จนกระทั่งรอบสองและครบกำหนดกักตัว14วันก็จะพบเราเชื้อปล่อยบ้างครับเพราะตอนก่อนนั้นที่เราเจอเห็นว่าคนที่ตรวจครั้งแรกจะไม่กลับมาตรวจเจอเป็นผู้ติดตอนหลังก็มีทำให้ตัวเลขเนี่ยเดินต่อจุดที่ดี พูดจริงๆก็เก็บหมดก็มาพูดทั้งหมดเลยนะครับเข้าสู่ระบบหมด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะทางในเรื่องของข้าราชการหรือว่าหน่วยงานรัฐเองที่ต้องมีการออกมาตรการที่ต้องบอกว่ามีโทษต่างๆด้วยแล้วก็ในส่วนของภาคพี่น้องประชาชนที่จะต้องมีการกักตัวเมื่ออาจจะเป็นความเสี่ยงต่ำก็แล้วแต่จะต้องมีการกักตัวแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกไว้นะคะว่าต้องงดการจัดกิจกรรมทั้งหมดก่อนนะคะเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดครั้งนี้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะท่านเกียรติศักดิ์จันทราที่มาร่วมพูดคุยในรายการขอบคุณมากค่ะท่านคะ
ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ อืมใช่ครับ นะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ถึงแม้ภารกิจท่านจะค่อนข้างมีมากนะฮะเพราะว่าสถานการณ์โควิดในจังหวัดสระแก้วเองก็ยังเป็นที่น่าเป็นห่วงอยู่นะครับคุณ
อืม ค่ะ
ผู้ชมฮะเราไปดูคลิปภาพหมอนะครับจากที่มีเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าเป็นลมกลางแดดขณะกำลังเคลื่อนย้ายคนไข้โควิด
อืม
-19 นั้นนะครับทำให้มีการแชร์คลิปเป็นจำนวนมากครับผมวันนี้คุณหมอที่อยู่ในคลิปเปิดใจว่าการเห็นภาพคนไข้ได้กลับมาใช้ชีวิตได้ถือว่าเป็นของขวัญที่มีค่ามากกว่าการตอบแทนครับ คลิปที่มีการแชร์มากอยู่ในขณะนี้นะครับก็คงเป็นคลิปหมอเป็นลมกลางแดดนะครับขณะใส่ชุด PPE ที่กำลังช่วยกันยกผู้ป่วยที่เชื้อโควิด -19 ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 100 กิโลกรัมอยู่ในด้านของแคปซูลนะครับด้านในเพื่อที่จะแยกอากาศคนไข้กับคนภายนอกออกจากกันนะครับมีถังออกซิเจน 2 ถังตั้งอยู่เพื่อเตรียมไว้หากคนไข้มีค่าออกซิเจนต่ำนะครับท่ามกลางแดดที่ร้อนเนี่ยจนทำให้หนึ่งในทีมหมอนั้นเป็นลมครับคลิปดังกล่าวเนี่ยนะครับแพทย์หญิงนิษฐาเอื้ออารีมิตรนะครับเป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจและเวชบำบัดวิกฤตประจำโรงพยาบาลเอกชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นแพทย์ที่ตรวจผู้ป่วยโควิด -19 อันดับต้นๆของประเทศไทยวัย 40 ปีเป็นหมอที่ได้เดินทางไปส่งต่อคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด -19 เคสนี้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ส่งต่อการรักษาให้กับโรงพยาบาลบ้านแพ้วโดยทางด้านของแพทย์หญิงนิษฐาเอื้ออารีมิตรนะครับบอกว่า แพทย์ระบบทางเดินหายใจมีจำนวน 2 ท่านดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกว่า 100 รายแต่ในแต่ละวันสวมใส่ชุด PPE อย่างน้อยวันละ 4-5 ชั่วโมงต่อวันและทุกวันนะครับ ส่วน แฮชแท็กรวมพลังช่วยทวงค่าเสี่ยงภัยหมอคิดว่าเป็นหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้วขอแค่มีการ support อุปกรณ์ทางการแพทย์ชุดหรือยารักษาให้เพียงพอก็พอนะครับสิ่งที่ทำให้หมอมีกำลังใจในการดูแลรักษาคนไข้และมีค่ามากกว่าการตอบแทนนะครับมากกว่าค่าตอบแทนก็คือเห็นภาพคนไข้กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ
นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่คือตอนแรกดูเนี่ยก็รู้สึกว่าอู้น่าตกใจนะว่ากลัวว่าคุณหมอจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงคุณหมอบอกว่าคือยินดีทำเพื่อทำให้คนไข้เนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินั่นเองนะคะเอาละค่ะมาดูกันอีกข่าวนึงนะคะทางด้านของการฉีดวัคซีนโควิด
ครับ อืม ใช่ใช่ฮะ ครับ ครับ
-19 ค่ะจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็มีการเร่งฉีดวัคซีนรอบที่ 2 แก่บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้าค่ะ โรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะก็ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รอบที่ 2 ค่ะให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่หน้าด่านนะคะโดยได้ดำเนินการฉีดวัคซีนรอบแรกไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการกำชับให้ทุกหน่วยงานเมื่อได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยให้เร่งฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้าเนี่ยได้มีภูมิคุ้มกัน โดยจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็จะไม่ได้มีการเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ส่วนที่อาคารนะคะอนุบาลนานาชาติตากสินระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะก็มีประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่ลงทะเบียนไว้มารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 2นะคะในระหว่างวันที่
ครับ
28-30 เมษายนค่ะ โดยทางด้านของนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองก็กล่าวว่าหลังจากการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 เนี่ยก็พบว่าผู้ที่รับวัคซีนมีอาการข้างเคียงในบางรายค่ะเช่นเกิดอาการเวียนศีรษะแล้วก็อ่อนแรงบ้างส่วนเคสคนไข้ที่เป็นอสม.บ้านค่ายที่ได้รับวัคซีนไปตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาภายหลังนะคะก็เกิดอาการเพลียอ่อนแรงประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะทางโรงพยาบาลระยองก็ได้มีการนำตัวเข้ารับการตรวจรักษาแล้วล่าสุดนะคะอาการก็ดีขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ
ครับ ไปทางด้านของทหารนาวิกโยธินนะครับกองทัพเรือได้ตรวจเข้มแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพื่อที่จะป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองพร้อมให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนทุกภาคส่วนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ ทางด้านของกองทัพเรือนะครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาภัยคุกคามของชาติโดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดนด้านตะวันออกนะครับโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดครับก็สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วนกำหนดมาตรการป้องกันการข้ามแดนโดยผิดกฎหมายมาตรการในการควบคุมแรงงานต่างด้าวที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยครับโดยใช้กลไกความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองการลาดตระเวนตามแนวชายแดนการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการวางสิ่งกีดขวาง ประกอบกับสิ่งกีดขวางทางธรรมชาตินะครับการเฝ้าระวังตามช่องทางธรรมชาติการสร้างความตระหนักรู้ประชาสัมพันธ์นะครับการคัดกรองแรงงานต่างด้าวตามแนวชายแดน นอกจากนี้เองนะครับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็ยังจัดหมอทหารนะครับลงพื้นที่ให้บริการด้านการแพทย์การตรวจสุขภาพประเมินความเสี่ยงมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคพร้อมทั้งการประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจให้ความรู้เกี่ยวกับโรคของโควิด -19 ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับแล้วก็ยังเป็นหน่วยงานสนับสนุนทุกภาคส่วนนะครับในการรับมือกับภัยคุกคามและร่วมกันแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด -19 นั่นเองครับ
สู้
ในส่วนของจังหวัดสระแก้วนะครับพันเอกเสกสรรพรหมศักดิ์นะครับท่านเป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพานะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมกลุ่มทหารพรานที่ 12 นะฮะเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภออรัญญประเทศนะครับก็เดินทางเข้าตรวจสอบช่องทางธรรมชาติบริเวณตลาดหลังคาแดงซึ่งก็อยู่บริเวณด้านหลังของบิ๊กซีสาขาตลาดลงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางธรรมชาติด้านหลังของโรงเรียนท่าข้าม ช่องทางธรรมชาติในพื้นที่บ้านโคกสะแบงนะครับจำนวน 3 จุด ซึ่งช่องทางธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของชายแดนอำเภออรัญญประเทศและอยู่ตรงข้ามกับบ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชานะครับจากการตรวจสอบก็พบว่าช่องทางธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยมีลำคลองพรมโหดขนาดเล็กขวางกั้นอยู่และมีแนวลวดหนามหีบเพลง3ชั้นกั้นอยู่อย่างแข็งแรงครับที่สำคัญนะครับมีเจ้าหน้าที่ทหารพรานคอยดูแลอย่างเข้มงวดเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ไม่พบร่องรอยการเดินทางข้ามชายแดนแต่อย่างใด แหมชายแดนเองก็ต้องดูแลอย่างเข้มงวดนะฮะในช่วงนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นการลดการระบาดนั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ
ครับ
ภาพรวมค่ะการบริหารจัดการผู้ป่วยโควิด -19 นะคะในพื้นที่ 25 จังหวัดภาคกลางค่ะยกเว้นกรุงเทพมหานครยังสามารถนะคะรองรับได้ค่ะแต่ว่าความกังวลใจนะคะจากการที่แนวโน้มผู้ป่วยหนักเนี่ยวิกฤตสูงขึ้นจึงทำให้หลายโรงพยาบาลเตรียมพร้อมทั้งอุปกรณ์การแพทย์นะคะบุคลากรแล้วก็การประสานส่งต่อให้รัดกุมมากขึ้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
แต่ด้วยสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยเตียงภายในโรงพยาบาลไม่พอแล้ว คนไข้ที่นอนโรงพยาบาลส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นปอดบวมเกือบทั้งหมดคือเป็นคนไข้ที่หนัก
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ในพื้นที่ภาคกลางพบสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครชลบุรีนนทบุรีสมุทรปราการและสมุทรสาคร ควบคู่กับตัวเลขผู้เสียชีวิตที่มียอดสูงกว่าการระบาดใน2ครั้งที่ผ่านมาการจะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ดังกล่าวลงให้ได้มากที่สุดจึงถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายความสามารถระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย
ตอนนี้เนี่ยกทม.และปริมณฑล มีความพยายามอย่างที่สุดนะคะที่จะเพิ่มศักยภาพพาผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบนั้นจะทำให้การจัดหาเตียงการพาผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการดูแลที่เหมาะสมเร็วและยังคงรักษามาตรฐานค่ะ
รัฐบาลโดยสบคเร่งดำเนินมาตรการเชิงรุก หากตรวจพบเชื้อที่ไหนโรงพยาบาลนั้นจะต้องรับผู้ป่วยประเมินและคัดกรองพร้อมหาเตียงรับผู้ป่วยที่ตกค้างให้ถึงมือหมออย่างรวดเร็วโดยข้อมูลจากสำนักงานเขตสุขภาพเปิดเผยตัวเลขจำนวนเตียงที่พร้อมรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่ภาคกลางคือตะวันออกและตะวันตกยกเว้นกรุงเทพมหานคร ยังมีเตียงว่างอีกกว่า 7,200 เตียงทั้งนี้เป็นเตียงผู้ป่วยหนักประมาณ30%ของเตียงว่างทั้งหมด ในส่วนของภาคตะวันออกที่แม้จังหวัดชลบุรีและสมุทรปราการจะพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากแบบรายวันแต่ผู้ป่วยโควิด -19 ทุกคนยังสามารถเข้าถึงกระบวนการรักษาตามแผนบริหารจัดการที่มีศักยภาพมีทั้งโรงพยาบาลสนามในทุกจังหวัดและฮอสพิทอลที่มีไม่ต่ำกว่า 15 แห่งในจังหวัดชลบุรีพร้อมรองรับผู้ป่วยตลอด 24 ชั่วโมง
เรามีเตียงพร้อมรับคนไข้ได้210เตียงณวันนี้เนี่ยมีคนไข้อยู่ที่24คนเท่านั้นเองนะคะพร้อมรับมาก เรามีแพทย์และพยาบาลประจำโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น คนไข้ที่จะไปโรงพยาบาลสนามจันทเขมเนี่ยต้องเป็นการ step down ก็คือเป็นการรับรักษาต่อจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าหรือโรงพยาบาลสองพี่น้องที่รักษากันระยะหนึ่งแล้วแน่ใจว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อนไม่มีปอดบวมอาการดีแล้วไม่มีอาการแล้วเงี้ยค่ะก็ถึงจะย้ายไปที่โรงพยาบาลสนามเพื่อให้ครบ 14 วัน
ความรุนแรงของการแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่สายพันธุ์อังกฤษครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทเต็มกำลังความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์ และการก้าวข้ามข้อจำกัดของทรัพยากรทางการแพทย์ด้วยระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยการวิเคราะห์สถานการณ์จากพื้นที่เป็นหลักเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็วและเท่าเทียมทีมข่าว NBT จันทบุรีรายงาน
เราไปดูร้านอาหารกันบ้างนะครับ มีการปรับตัวเพื่อที่จะสู้กับโควิด -19 นะครับ หันมาสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า เน้นรักษาความสะอาด และปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการนะครับ ยอมรับว่าตอนนี้ในยอดขายลดลงนะครับ แต่ก็ดีกว่าหยุดขายเพราะรายได้จะขาดนั่นเองครับ สถานการณ์โควิดในจังหวัดจันทบุรีครับยังพบตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากการสุ่มตรวจเชิงรุก ร้านขายอาหารประเภทข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง ริมถนนสายสุขุมวิทที่พื้นที่บ้านคลองเตยจังหวัดจันทบุรี เจ้าของร้านนะครับได้ปรับตัวและก็เพิ่มมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังในพื้นที่ใกล้เคียงพบผู้ป่วยคลัสเตอร์งานทำบุญบ้านทำให้ทางร้านเองนะครับเปิดทางให้เข้าออกร้านได้เพียงทางเดียวและมีจุดที่ลูกค้าลงชื่อพร้อมเบอร์โทรศัพท์มีเจลมีแอลกอฮอล์ล้างมือไว้บริการลูกค้ามีการตั้งโต๊ะมีการเว้นระยะห่างและทำเช็ดทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้งนะครับที่ลูกค้าลุกออกจากร้านไปเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจและสร้างความปลอดภัยให้กับลูกค้าทุกคนครับ
ส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็มีการรับมือแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำผลผลิตล้นตลาดค่ะก็เป็นผลพวงนะคะมาจากสถานการณ์โควิด -19 เร่งมีการจัดทำแผนใช้เงินกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรค่ะโดยทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการร่วมประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรค่ะระดับจังหวัดแล้วก็พร้อมเปิดเผยนะคะว่าปัญหาการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำเนี่ยที่เป็นผลพวงมาจากโควิด -19 ทั้งปัญหาราคาปลากระพงจากคู่ค้าที่เคยรับซื้อเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งออกได้ส่งผลให้ปลากระพงเนี่ยนะคะล้นตลาดค่ะแล้วก็มีราคาที่ตกต่ำซึ่งที่ผ่านมาได้หาแนวทางให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วค่ะทั้งการกำหนดราคาเป้าหมายในการรับซื้อตามโครงการเชื่อมโยงการระบายจำหน่ายปลากระพงนะคะสามารถที่จะระบายปลากระพงส่วนเกินแล้วก็มีช่องทางจำหน่ายมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ค่ะยังห่วงเรื่องผลผลิตการเกษตรที่มีแนวโน้มว่าจะประสบกับปัญหาล้นตลาดแล้วก็มีราคาตกต่ำเช่นสับปะรดนะคะมะนาวแล้วก็เกลือค่ะรวมถึงการเลี้ยงกุ้งทะเลด้วยจึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้มีการเร่งจัดทำแผนรับการสนับสนุนเงินงบประมาณจากกองทุน เพื่อนำเงินกองทุนเนี่ยมาช่วยเหลือเกษตรกรเป็นการเบื้องต้นก่อนค่ะ นะคะก็ต้องบอกว่าปัญหาทุกหย่อมย่าทีเดียวนะคะแต่ก็เอาใจช่วยค่ะให้ผ่านไปให้ได้นะคะทางด้านของจังหวัดนครปฐมค่ะก็ได้มีการมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตผ่าวิกฤตโควิด
ครับ ใช่ฮะ ครับ
-19 นะคะเพื่อส่งมอบให้กับสาธารณสุขอำเภอนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดแล้วก็ผู้ที่กักตัว 14 วันค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์นะคะกองร้อยอาสารักษาดินแดนค่ะศาลากลางจังหวัดนครปฐมนะคะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะก็เป็นประธานมอบชุดทานน้ำใจนะคะกู้วิกฤตฝ่าวิกฤตโควิดนะคะเพื่อส่งมอบให้กับสาธารณสุขอำเภอดำเนินการค่ะแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากการแพร่ระบาดแล้วก็ผู้ที่ต้องกักตัว 14 วันทั้งนี้ค่ะได้มอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทั้ง 7 อำเภอรวมทั้งสิ้นนะคะ 1,002 ชุดด้วยกันค่ะ
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีนะครับคุณรณภพเหลืองไพโรจน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็รับมอบจากภาคเอกชนนะครับที่นำมาบริจาคเพื่อที่จะเตรียมไว้รองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามนะครับโดยสิ่งที่มอบในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวอาหารเครื่องดื่มนะครับโดยจะแบ่งไปที่โรงพยาบาลสนามของจังหวัดราชบุรีทั้ง2แห่งนะครับที่ได้ดำเนินการเปิดให้เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ครับ
มาดูกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะทางด้านของท่านผู้ว่านะคะก็เป็นผู้แทนรับมอบเงินจำนวน 100,000 บาทค่ะพร้อมสเปรย์กันยุงล็อตแรกนะคะจำนวน500ขวดจากบริษัทอุตสาหกรรมเครื่องหอมไทยจีนจำกัดนะคะนำโดยดร.บังออนเกียรติธนากรค่ะท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการนะคะเพื่อที่จะใช้ในการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลสนามตำบลหันคาอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะเพื่อสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
และปิดท้ายนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณสรายุทธแก้วกุลปรีชาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็รับมอบอุปกรณ์และสิ่งของจำเป็นจากสถานประกอบกิจการในจังหวัดฉะเชิงเทราทั้ง 4 แห่งนะครับก็ที่จะนำไปสนับสนุนการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลสนามในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นจำนวน 3 เครื่องไมโครเวฟ 3 เครื่องกระติกน้ำร้อนจำนวน 23 ใบพัดลมตั้งโต๊ะจำนวน 2 ตัวและพัดลมตั้งพื้นจำนวน 3 ตัวนั่นเองนะครับ
ค่ะก็เป็นการช่วยเหลือกันนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนค่ะวันนี้เราต้องช่วยกันเพื่อให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสนามข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะเราทั้ง3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ ครับ ใช่ ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวบอกอาการหน่อยครับหลังฉีดวัคซีนแล้วมีอาการเป็นไงบ้าง
มันก็มีอาการแบบเพลียๆบ้างครับแล้วก็เจ็บปวดบริเวณที่ฉีดเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ
หลังจากฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่มีผลอะไรเลยครับไม่รู้สึกอะไรเลย เฉยๆ